จะแซงไปเพื่อชัยชนะ ไมโลไมโลซีเรียลพร้อมเต็มที่แข็งเต็ม ไมโลซีเรียลไมโลซี
คนนะครับในนามบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดนะครับนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษา จนถึง สิบสาม กรกฎาคมนะฮะ สามารถเข้าชมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโล ดอท ซี โอ ความสนุกจากเหล่าบรรดาเซเลบริตี้แล้วก็ไฮจะเจอกับ ฮันเดสตา เรื่องสัปดาห์นะครับ เพราะว่าจะมาซึ่งเป็นแชมป์ไมโลฟุตซอลของปีที่แล้ว รวมไปถึงจะได้ฟัง
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการกลุ่มกีฬาส่วนภูมิภาคส่งเสริมพลานามัยนักเรียนสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนสำนักงานคณะพี่ๆสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมและทีมงานรู้สึกเป็นเกียรติจากเนสเล่ไมโลและอาหารเช้าไมโลซีเรียลโฮลเกรนนอกบ้าน การแข่งขันไมโลฟุตซอลแชมเปี้ยนครั้งนี้ระดับประเทศสำหรับเด็กและเยาวชนไทยนะครับ ครอบคลุมทั้งระดับประถมตั้งแต่ วัย เจ็ดถึงสิบห้า ปีนั่นเองครับทั้งกรมพละศึกษา สำนักงานคณะกรรมการทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ครับ ขอขอบพระคุณครับ
Three, two, one.